สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาชมเหรียญหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกนะ บางคนอาจจะสับสนนะเหรียญรุ่นนี้ รุ่นสองจะ คางหลวงพ่อจะ เชิดเชิดนะ นี่ อันนี้จะ เห็นไหมเรียบเสมอไปเลยนะ แต่รุ่นสองนี่จะแบบ บางคนก็เรียกปากเจออะไรประมาณนี้ครับคางจะยื่นยื่น บางคนก็บอกเป็นรุ่นแรก แต่รุ่นแรกต้องเป็นแบบนี้นะ หน้าแบบนี้เลย นี่มาหน้าแบบนี้ รุ่นแรก พ่อแป๋วปี 26พ่อแป๋วนี่โห ศิษย์ ทั้งหลวงพ่อเชน หลวงพ่อ โอด หลวงพ่อจู เอ้ย หลวงพ่อกวย สุดยอดนะครับเนี่ย ตามประวัติก็หาได้จาก Google เนาะ อันนี้ก็มาแบ่งกันชม ตรงนี้พิเศษนะ มีจารหลวงพ่อด้วย นี่ มีรอยจารมาด้วยเลย นี่ ตรงนี้มีจารมาด้วย สองข้างนะ ผมเคยไปที่วัดท่านมา ให้หลวงพ่อจารกระหม่อมมาให้ นี่ครับรุ่นแรก นี่ครับ จำพิมพ์ให้แม่นๆครับด้านหน้าเนี่ย รุ่นสองจะเยอะ อันนี้รุ่นแรก เห็นไหมครับคางไม่เจอ ไม่เชิด นี่รุ่นแรก ไม่มีอะไรมาก ผิวจะด้านๆ รุ่นสองจะมีแบบผิวไฟอะไรประมาณนี้ครับ มีเหรียญหล่อ นี่เลยหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรือง ปึ๊บ อ้าว วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บุญรักษาครับทุกท่าน สวัสดีครับ